ขอเรียนเชิญนะครับ คุณพีระกวชิรพันธ์นะครับ Assistant Technical Support Manager บริษัท AppliCAD ของเรานะครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับ สวัสดีครับคุณพีระครับ
สวัสดีครับพี่เซนสวัสดีครับพี่กรณ์ธนกิจสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ครับครับครับอ่ะ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ เมื่อกี้
ครับ
อ่าทางทางทุกท่านน่ะน่าจะได้รับทราบแล้วว่าในมุมของผู้ประกอบการน่ะมันมีส่งส่วนช่วยส่งเสริมยังไง แต่ในฐานะคนใช้งานเนี่ย ปกติก็ใช้งานแบบนี้อยู่ แล้ววันหนึงต้องเปลี่ยนมาเป็น plateform อ่ะแล้วเขาก็น่าจะเกิดคำถามแล้วเขาได้ประโยชน์อะไร คุณพีระช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ
อ่าครับ
ได้ครับ ก็อย่างอย่างแรกเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เป็น User ใช่ไหมครับ เราก็คุ้นเคยแต่คำว่า แคด แคม Care ใช่ไหมครับ ในที่นี้ใครอยู่ใครอยู่สามหน่วยงานนี้บ้างไหมครับ ใครอยู่ทีมดีไซน์ครับ ใครอยู่ทีม Manufacturing ครับ แน่นอนครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็พูดถึงแค่ แคด แคม Care นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งหนึ่งส่วนครับพี่ที่มันจะทำให้สามส่วนเนี้ยทำงานได้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ถ้าทีม แคด ติดต่อสื่อสารไปถึงทีม แคม ไม่ดี ติดต่อไปถึงทีมที่ทำ manufacturing ไม่ดี ผลงานออกมามันก็จะไม่ดีใช่ไหมครับนะเราลองมองย้อนกลับครับ ถ้าปัจจุบันเนี้ยเรายังต้อง เสียบงานผ่านแฟลชไดรฟ์ให้เพื่อน ยังต้องนั่งเตรียมข้อมูลเป็นปึ้งเลยเพื่อเข้าประชุมร่วมกับทีมงานอื่น นะครับ มันก็ทำให้เราเสียเวลามากเลยเหมือนกัน นะครับเนี่ยอันเนี้ยมุม user เราก็จะเริ่มที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านงานสื่อสารมากขึ้น นะครับ แล้วก็อาจจะขอลองพูดอีกสักสองสามประเด็นเนอะเรื่องของการ
ครับผม
เริ่มเข้าใช้งานโปรแกรม
อืม
นะครับ เรื่องของการเอ้ยทำไมถึงโปรแกรมทำไมถึงไฟล์งานเราไปอยู่บน plateform แล้วมันจะดียังไง
อ่า
อ่าแล้วก็ในมุมของการการบริหารบน plateform
อย่างนี้ก็ก็มีระลอกใหม่มาอีกก็ทำงานที่บ้านได้เลยสบายสบาย
นะครับ ใช่นะครับ
อ่าฮะ
ก็อย่างอย่างเรื่องของการเข้าใช้งานเจ้าตัว plateform ใช่ไหมครับ ก็รูปแบบเขาจะเปลี่ยนไปแบบ name use
อ่าครับ
นะครับ ถ้าใครนึก name use ไม่ออกก็ ในที่นี้น่าจะหลาย ๆ คนใช้ Google Drive
อ่าครับ
OneDrive ใช่ไหมครับ นั่งเครื่องไหน login เข้าถึงตัวไฟล์งานได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ ทรี ดี Experience Platform เราก็รูปแบบ transform ไปเป็นแบบ name use แบบนี้แล้ว
ครับ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับไปนั่งที่คอมที่แผนก
อ่าเข้าใจเข้าใจ
คอมที่แรงๆไม่ต้องแล้วนะครับอยู่ที่ไหนเราเราเข้าถึงได้
อืมอืมอืม อ่าไม่ อ่า ครับ
นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งครับ การเข้าถึงเทคโนโลยีที่มันขั้นสูงกว่า
ครับ
ขั้นสูงกว่ายังไงอย่างเมื่อช่วง session เมื่อสักครู่นี้ เราจะเห็นเรื่องของการปั้นโมเดล freeform ครับ อ่าเดี๋ยวนี้คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าพี่ทุกท่านเป็น User SolidWorks เนอะจะเข้าใจดีครับว่างาน freeform เนี่ยเหมือนเป็นเรื่องไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ของ SolidWorks แต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้ ทรี ดี เอ็กซ์ อะเราเข้าถึงเทคโนโลยีแบบนี้ได้ นะครับหรืออีกเรื่องของงานวิเคราะห์ Simulation ซี เอ อี นะครับในปัจจุบันเนี่ยหลายๆเมื่อก่อนเนี่ยผมสวิตลูกค้า ลูกค้าชอบถามมากเลยครับว่า SolidWorks เราสามารถ create mesh ตี mesh เป็นแบบสามสี่เหลี่ยมได้ไหม ปัจจุบันเนี่ยขั้นสูงพวกนี้เราทำงานได้แล้วพี่เซน
อืมครับผม
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายคือเรื่องการเข้าใช้เนอะ
อืม
เราจะ ลดเรื่องของการไปยุ่งยากกับทีม ไอ ที <laughs> นะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมครับเพราะว่าพอเรา login เข้าไปใช้บน plateform เจ้าตัวโปรแกรมเอ่ยเจ้าตัวแอปพลิเคชันเอ่ยเราไม่ต้องติดตั้ง
อ๋อ
เราใช้แค่เว็บเบราว์เซอร์
ตายแล้ว
เราเขียนแบบได้แล้ว
นะฮะ จริงๆไอทีเนี่ยเริ่มเครียดแล้ว <laughs> อีกหน่อยจะจะจะกลายเป็นว่าสามารถจบได้ด้วยผู้ใช้งานเองนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับอ่าถัดไปอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการการที่ทำไมไฟล์งานถึงไปอยู่บน
นะครับ อ่า
plateform แล้วมันดีพี่เซน
ครับ
เล่าประสบการณ์เมื่อสักครู่ได้เลยไหมที่คุยลูกค้ามา
อ่ะเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
ลูกค้าบอกว่าเอ้ยอย่างนี้ผมก็รู้สึกอุ่นใจ ปลอดภัย
อ่า
ผมเลยถามพี่ว่าเอ้ย ทำไมอะครับพี่ทำไมพี่ถึงรู้สึกอุ่นใจ เมื่อก่อนเนี่ยผมทำไฟล์งานหาย
เอา
<laughs> งานเข้าใครครับ งานเข้า User
เจ้าตัวเจ้าตัว
<laughs> งานเข้าคนที่เขียนแบบ
อ่า
ก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นพี่สบายใจได้ถ้าปัญหาเนี้ยถ้างานอยู่บน plateform แน่นอนครับ
ครับ
การเข้าถึงมีสิทธิ์มี Security ต่างๆ มากมายในการเข้าถึงไฟล์งาน แน่นอนครับ การ backup ไฟล์งานของ plateform ก็จะมีดีด้วยเหมือนกัน
อื
นะครับ อันนี้อันนี้เมื่อแชร์ประสบการณ์เมื่อสักครู่เลยไปนั่งคุยลูกค้ามา
ม อ่าครับผม
อ่านะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องของการเข้าถึงไฟล์งานอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับพอเข้าถึงเสร็จปุ๊บเขาจะมีเรื่องของการควบคุม นะครับจำกัดสิทธิ์ใครมีสิทธิ์แก้ไม่แก้ ใครมีสิทธิ์ save ทับงานใครได้ไม่ได้ แน่นอนในมุม user เรา ถ้างานเราอยู่ๆมีการเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ เรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ พี่กรณ์ธนกิจ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมครับ สุดๆเลยใช่ไหมครับ เราไม่สามารถที่จะ โทษคนนู้นโทษคนนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัว plateform มีการเก็บ history ใครเข้ามาแก้ ใครแก้เมื่อไหร่ แล้วเราสามารถดูว่าของเดิมของเราเป็นยังไงได้บ้าง
อื
งานไม่มีพังไม่มีหาย
ม อืมดีนะเนี่ยอย่างนี้ดีมาก
ดีดีดีใช่ไหมครับอ่านะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็ก็อีกจุดหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เสริมนิดหนึ่งเนาะอีกเรื่องหนึ่งคือปกติแล้วเราทำงานเนะผมว่าทุกๆคนอ่ะมีพื้นที่
ครับ
backup ไฟล์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ออฟฟิศ <laughs> external hard disk ตัวเอง คอมที่บ้าน
อ่า
โอ้โห เมื่อก่อน storage เรามากมาย ถ้าเดี๋ยวนี้เราใช้บน ที ดี เอ็กซ์ plateform พวกเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปลงทุนเรื่องพวกนี้อื่นๆอีกละ
อื
อยู่บน plateform ที่เดียวจบเลย
ม โอ้โหถือว่า ที ดี เอ็กซ์ Platform เนี่ยจริงๆมันตอบโจทย์หลายส่วนมากที่แบบมันอาจจะมีปัญหามีเรียกว่ามีเรื่องที่คาใจสำหรับ User หลายๆส่วน วันนี้ก็ตอบ่โจทย์นะครับผม
ใช
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพีระนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกรณ์ธนกิจอีกครั้งนะครับที่มาร่วมแบ่งปันมุมมองของเราให้กับเราฟังนะครับตอนนี้ผมคงต้องขอมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องเปียวเลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ